สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Think to Do ครับ วันนี้เราเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อทำความรู้จักกับทีม Skuba แชมป์หุ่นยนต์เตะฟุตบอลโลก หลายๆ คนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าเจ้าหุ่นยนต์เตะฟุตบอลเนี่ยมันคืออะไร
คำว่าหุ่นยนต์มันคือ มันคือสิ่งที่สามารถจะทำงานได้โดยอัตโนมัติใช่ไหมครับ โดยโดยไม่ต้องใช้คนในการควบคุม
ก็อย่างแรกๆก็คือเหมือนกับนักบอลทั่วไปอะครับที่ว่าเตะโด่งได้เตะเลียดได้วิ่งเข้าไปขโมยลูกหลอกล่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างที่เห็นการเคลื่อนไหวและระบบคิดอัจฉริยะของหุ่นยนต์เตะฟุตบอล อะไรคือส่วนประกอบที่ขับเคลื่อนให้หุ่นยนต์เหล่านี้วิ่งอยู่บนสนามแข่งขันได้
ครับสำหรับหุ่นยนต์นะครับ ก็ส่วนประกอบก็จะมีนะครับ ตั้งแต่ อ่าอันนี้คือเกราะของหุ่นนะครับทำจากไฟเบอร์กลาสนะครับ ต้องเป็นสีดำนะครับ ก็ตามกฎนะครับ แล้วก็ ข้างในนะครับ ก็จะมี อ่านี่เป็นเป็นบอร์ดทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในการสั่งการนะครับ แล้วก็จะมีชุดชุดล้อนะครับ ล้อจะมีสี่ล้อนะครับ นะครับ แล้วในแต่ละล้อนะครับ ก็จะมี roller นะครับ ซึ่งซึ่งจะมียางเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้ดีขึ้นนะครับ ครับข้างในก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์สั่ง แล้วก็ชุดข้างหน้าเนี่ยครับ ก็จะมีตั้งแต่ชุด dribble บอลนะครับ จะจะใช้ดูดบอลนะครับ เพื่อให้บอลติดอยู่ข้างหน้าตัวหุ่นข้างหน้าชุดยิงตรงนี้ครับเพื่อใช้ในการเลี้ยงบอลกับการ ดริบบอลก่อนที่จะยิงครับ ให้ลูกมันนิ่ง
ครับอย่างแรกก็คือ อย่างแรกก็คือว่าพอเราเรามีสนามใช่ไหมครับแล้วก็มีกล้องอยู่ข้างบนสนาม ครับแล้วกล้องข้างบนเนี่ยก็เหมือนว่าจะถ่ายรูปออกมาถ่ายรูปออกมาเสร็จปุ๊บก็จะส่งไปให้คอมกรรมการ เสร็จปุ๊บคอมกรรมการก็จะบอกว่าหุ่นเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งไหน อยู่ที่จุดไหนอย่างเงี้ยครับเสร็จปุ๊บก็ส่งกลับมาให้เราว่าหุ่นอยู่ที่จุดไหนบอลอยู่ที่จุดไหน ครับพอส่งกลับมาปุ๊บเราก็จะเอาว่า <coughs> ถ้าหุ่นอยู่ฝั่งนี้สมมติว่าหุ่นเขาอยู่ฝั่งเราสองตัวเราก็ควรจะกันสองตัวนะครับคอมเขาก็จะส่งให้เราเราก็จะเป็นคนคิดว่าเราควรจะเล่นยังไงเล่นแผนไหน นะครับก็จะคอยคิดแล้วก็ส่งกลับมาที่หุ่นส่งเป็นสัญญาณไวเลสนะครับกลับมาที่หุ่นเสร็จปุ๊บหุ่นก็จะพยายามวิ่งไปจุดนั้นพยายามทำตามสิ่งที่เราสั่งไปอย่างเงี้ยครับ
คุณผู้ชมคงได้รู้จักหุ่นยนต์เตะฟุตบอลกันมากขึ้นแล้วนะครับ ในตอนนี้เราไปดูจุดเริ่มต้นของทีม Skuba ทีมที่รวมหุ่นยนต์เตะฟุตบอลนี้เข้าด้วยกัน
เอ่ออันนี้ต้องเล่านิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วทีม Skuba เนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ โดยที่ก็คือท่านอาจารย์ปัญญานะครับเป็นคนนำ การแข่งขันหุ่นยนต์เตะฟุตบอลเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเป็นครั้งแรก
สมัยก่อนก็เป็นชมรม robot ทำมาก่อนนะแล้วแต่แล้วพอมาถึงแบบเจ็ดปีหลังเนี่ยเราก็แยกเป็นสองทาง ทางหนึ่งเน้นความเป็นเลิศเลย คือรับเอาเด็กอัจฉริยะเข้ามาแล้วรับเป็นเลิศอีกทางหนึ่งก็คือไป train เด็กทั่วไปให้เป็นอัจฉริยะ ผมทำสอง dual track เสมอฮะเพื่อตอบสนองสองด้าน
ให้มันค้างอยู่เสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ยอาอาจจะต้อง
อืม
ลิงก์ไอ้ตัวนี้โดยตรงก็คือเอากาวเชื่อม
กาวเชื่อมมันก็ขยับไม่ได้เลยครับทางนี้ครับ
ไม่ใช่คุณเชื่อมเฉพาะจุดนี้ใช่ไหมคือถ้าเกิดคุณเอาตรงเนี้ยไปแตะเฉยๆแล้วมันถ้ามันสไลด์อะ แขนคุณก็สไลด์ลงดิถูกปะ
อืม
คือคุณต้องเอาตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มันอยู่กับที่ได้ถูกปะ
ทุกอย่างที่เห็นแบบนี้มาถึงจุดนี้ได้ เหมือนนักบอลฮะทั่วๆไปก็อย่างนี้นะฮะก็ต้องผ่านความล้มเหลวมาตลอดเราโดนโดนถล่มเยอะนะเอ่อแล้วโดนหลายอย่างมากแล้วก็เรื่องสถานที่การจัดกิจกรรมมันก็ไม่ใช่ว่าจะหาห้องได้ง่ายๆนะฮะก็ย้ายใช้ที่บ่อยแล้วก็งบประมาณที่ต้องวิ่งหากันเอง มีครั้งหนึ่งเราต้องอาจารย์กับลูกศิษย์ต้องลงขันกันนะเพื่อไปแข่งที่ต่างประเทศตอนนั้นไม่มีใครสนใจไม่ใครมองพวกเราเลยเพราะล้มเหลวไงฮะเพราะเมืองไทยต้องการผู้ชนะจึงจะมีคนสนใจ
ชื่อของทีม Skuba เกิดมาได้กว่า แปด ปีแล้วนะครับ ซึ่งพวกเขาได้ทำการแข่งขันทั้งในและต่างประเทศมากมาย โดยทีม Skuba เริ่มก้าวเข้าสู่การแข่งขันระดับประเทศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ พอมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประเทศจีนคือสนามแข่งสนามแรกที่ทีม Skuba ได้ลงแข่งในเวทีโลก ถึงแม้จะไม่มีรางวัลติดไม้ติดมือกลับมา แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะในปีถัดมาพวกเขาก็คว้าตำแหน่งชนะเลิศได้สำเร็จ ซึ่งกุญแจสำคัญของความสำเร็จของพวกเขาก็คือการพัฒนาหุ่นอย่างต่อเนื่อง และในปีนี้ลูกโหม่งของพวกเขาถือได้ว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของการพัฒนาครับ
ถ้าสมมุติว่าบอลมาในแดนหลังแล้ว เราจะทำยังไงที่ว่าเราเหมือนว่าเราจะสามารถเล่นเกมอยู่ได้ก็คือเราจะต้องเตะบอลออกไปข้างนอกถูกไหมครับก็เหมือนกับว่าเป็นการแบบว่าเตะพุ่งไปข้างหน้าก่อนไปตรงไหนไม่สนใจ เนี่ยครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเราเตะไปข้างหน้าแล้วมันมีผลต่อรูปเกมเราที่ว่าดีขึ้น เราทำแล้วดีขึ้นก็อาจจะทำให้เหมือนว่าเราได้เปรียบคู่ต่อสู้ตรงนี้ด้วยเนี่ยครับก็เลยไปนั่งคิดเรื่องลูกโหม่งเรื่องอะไรมา
ปกติลูกโหม่งนี่ค่อนข้างจะทำยากเพราะว่า มันเป็นรูปสามมิติฮะเวลามองกล้องจาก top view มานี่จะมองไม่เห็นนะเราจะต้องคำนวณได้แล้วก็ตำแหน่งต้องแม่นยำทุกอย่างต้องเป๊ะเพราะที่ขอบลูกมันเวลาเสี้ยววินาทีต้องต้องต้องกระแทกละ
หรือว่าทำเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ออกมาสักทีอย่างเงี้ยครับ หมายว่า เราไม่ทำด้วยโหม่งดีกว่าเราไปทำวิธีอื่นจะดีกว่า หรืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่รุ่นพี่เขาบอกว่าเราควรมีแรงบันดาลใจครับ อยากทำอะไรก็ต้องทำให้แน่วแน่อย่างเงี้ยครับทำทำให้ดีที่สุดไปก่อนเลยครับ คือเหมือนจำลองดูก่อนอะจำลองบนคอมดูก่อนครับยังไม่ลงใส่หุ่น แค่จำลองบนคอมดูก่อนว่าว่าน่าน่าจะทำได้แล้วน่าจะโอเคแล้วอย่างเงี้ยครับก็ตอนนั้นพอจำลองบนคอมเนี่ยก็ยังแบบได้บ้างไม่ได้บ้าง คือยังมีโอกาสแบบห้าสิบห้าสิบอยู่ เนี่ยครับก็แต่ก็คือเหมือนว่าพยายามแก้แล้วแต่ว่าก็ได้ไม่ได้มากกว่านั้นแล้ว ครับก็เลยเปลี่ยนไปก็เลยบอกว่ารุ่นพี่ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองมาใส่หุ่นเลย ผมก็เลยลองเอาลองเอาพวกตัวโปรแกรมพวกนั้นครับลงมาใส่หุ่นเลย แล้วก็เหมือนกับว่าพอลงมาใส่หุ่นปุ๊บเนี่ยขนาดบนคอมเราจำลองยังได้ห้าสิบ ห้าสิบใส่หุ่นก็แบบก็ลดลงไปอีกเนี่ยครับก็พยายามพยายามแบบว่าพยายาม พยายามปรับหุ่นพยายามปรับโปรแกรมให้ให้ทำได้ให้ทำได้มากที่สุดเนี่ยครับ
แน่นอนเทคนิคใหม่นี้ก็คือเหมือนการคิดค้นใหม่นั่นเองที่จะมาโชว์ต่อในงาน อันนี้เป็นความก้าวหน้าหนึ่งที่เยาวชนเราทำได้เกินได้ขีดหนึ่งและที่สูงมากนะระดับที่ระดับแนวหน้าของโลกแล้ว ก็เป็นความภูมิใจของคนไทยอันหนึ่งครับ เพราะมีการแข่งขันเนี่ยทำให้เด็กผลักดันตัวเองให้ให้เกิดการคิดที่เป็นระบบและเป็นวิทยาศาสตร์ คือปกติชีวิตคนเราอ่ะถ้าเกิดไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยไม่มีตัวเร่งเร้าบางครั้งก็จะเป็นเออระเหยอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้สนใจอะไร แต่พอมีเป็นอะไรที่มีเป้าหมาย มันก็เกิดแรงบีบคั้นไปหาเองฮะ
เราเตรียมตัวประมาณ หก เดือนนะครับในการแข่งขันเนี่ยก็คือ หลังจากกลับจากการแข่งขันครั้งที่แล้วที่ออสเตรีย เรากลับมาเนี่ยก็คือจะให้เด็กพักในช่วงหนึ่งประมาณสัก สอง เดือนหลังจากนั้นเนี่ยจะเริ่มนัดประชุมกันนะครับว่าปีหน้าเนี่ย เราจะไปแข่งเราจะเตรียมตัวกันยังไงบ้างก็เริ่มวางแผนแล้วก่อนแข่งประมาณหกเดือนเนี่ยเด็กก็จะเริ่มเข้ามาอยู่ในห้องชมรมมากขึ้นห้องแลบมากขึ้นก็คือมาเริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าอยากทำเนี่ยไปนะครับโดยที่ขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงเวลาหกเดือนเนี่ยก็คือจะมีเด็กกลุ่มใหม่ๆเข้ามาก็คือทำเด็กที่เคยไปมาแล้วก็ทำหน้าที่เป็น พี่เลี้ยงช่วยสอนว่าเออเนี่ยนะน้องเข้ามาแล้วเนี่ยควรจะทำอะไรบ้างและเนี่ยคืออะไรอธิบายให้เห็นภาพเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในห้องนี้ที่เกิดขึ้นในห้องนี้มันไม่มีสอนในห้องเรียนนะครับ
จากวันคืนที่ซุ่มซ้อม อดหลับอดนอน นั่งทดลองเพื่อให้ได้หุ่นยนต์ชั้นยอด จนมาถึงวันนี้วันที่พวกเขาเดินทางสู่ประเทศสิงคโปร์เพื่อแข่งขันกับอีกหลายประเทศ
ประมาณสามสิบ สามสิบกว่าทีมครับทั่วโลกเลยครับก็มีไทยญี่ปุ่นอเมริกาเนี่ยนะครับที่ที่ดังๆแล้วก็จะมีจากพวก อของอิหร่าน แล้วก็ตุรกี
ไปไปถึงปุ๊บก็อย่างแรกคือไปเช็คกล้องเช็คเรื่องแสงอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนเลยครับว่าเหมือนกันกับที่นี่หรือเปล่ามีอะไรแตกต่างแปรปรวนเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็พอไปที่นู่นเนี่ยครับก็จะเป็นสภาพแวดล้อมอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยครับก็คืออย่างพื้นที่นู่นเนี่ยครับ พื้นเขาเป็นพื้นไม้ครับอย่างนี้เป็นพื้นปูนมันจะบอลอย่างเงี้ยครับบอลที่ ลงพื้นเนี่ยครับจะเด้งจะไม่เด้งแต่ว่าที่นี่จะเด้งมากกว่าครับก็ไปถึงที่นู่นก็เหมือนต้องมีการซ้อม ก็นานอยู่ครับ ก็อย่างเจอแมตช์อื่นนะครับก็เป็นคู่แข่งที่เหมือนว่ารุ่นพี่เขามองว่าไม่เหมือนกับว่าไม่ไปไม่ท้าทายเท่าไหร่ครับจนกระทั่งถึงแมตช์สุดท้ายครับเป็นแมตช์ที่เหมือนว่าเป็นแมตช์ที่ท้าทายมากครับ
เราเจอกับอะไรครับ
เจอกับอเมริกาครับ
ก็คือทีมทีมที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็คือทีมจากอเมริกาครับ ก็หุ่นเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบครับไปวันแรกเขาก็เปิดโชว์เลยครับเปิดวิ่งแล้วก็ไปนั่งดูข้างสนามอุ้ยจะสู้ได้ไหม <laughs> ก็ค่อนข้างจะกดดัน กดดันนิดนึงเพราะว่าเขา เขาได้แชมป์โลกมาสามครั้งแล้วครับ
คุณเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก ผมรู้ว่าพวกคุณทำได้ แล้วพวกคุณก็พิสูจน์ตัวเองมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็คืออย่าไปกลัว นะครับ คุณก็ทำเหมือนที่คุณเตรียมตัวมา คุณเตรียมตัวมาตั้งหกเดือนนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคุณเตรียมตัวมาพร้อมแล้ว อย่าไปกลัว
แบบดีใจตั้งแต่ลูกแรกที่ยิงได้นะครับเพราะว่า ทีมจากอเมริกาตอนตอนนัดชิงเลยนะครับวันนี้พูดถึงบรรยากาศนัดชิงกันแล้วกัน ตั้งแต่ คือเขาจะค่อนข้างคือคือทีมจากอเมริกาคนที่มาแข่งนะจะมาแค่สามคน แล้วคือเขาเป็นโค้ชด็อกเตอร์ทั้งหมดนะ
คู่แข่งเขาเหมือนว่าเขาเชื่อคุยอะไรก็ไม่รู้ครับเราไม่ค่อยเข้าใจเขาก็เหมือนว่าต้องแก้ตรงนู้นนะตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับอีกคนนึงก็บอกว่าไม่ใช่มันต้องแก้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนว่าเฮ้ยอย่างน้อยเขาก็มีปัญหาแล้วแต่โต๊ะเรายังนั่งยิ้มแฉ่งกันอยู่ หัวเราะคิกคักคิกคักกันอยู่อย่างเงี้ยครับ
ตอนที่แข่งตอนนั้นคือรอบๆข้างก็จะมีคนไทยที่เขาไปเยอะมากครับที่เข้าร่วมแข่งขันนี้เพราะว่าลีกของผมแข่งเป็นแมตช์สุดท้ายเลยมั้งครับนัดชิงแมตช์สุดท้ายเลย ครับเขาก็มาเชียร์กันหมดเต็มข้างสนามเลยครับ ได้อย่างแรกเลยนะครับก็คือประสบการณ์ชีวิต นะครับเป็นผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ความรู้ที่ได้นอกห้องเรียน
ได้รู้จักการทำงานเป็นทีม เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยต้องทำงานไปด้วยกัน ได้กล้าแสดงออก เพราะว่าการไปแข่งขันแบบนี้เนี่ยจะมีคนเข้ามาถามเราด้วย เราต้องไปถามคนอื่นด้วยทำให้เด็กเนี่ยมีความกล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษ หรือจะการ present ตัวเองออกมา
แน่นอนหนึ่งมหาวิทยาลัยคณะภาควิชา สำคัญที่สุดจะต้องร่วมมือ สถานที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง อุปกรณ์แลบเทเข้ามาเลยนะสามอาจารย์ต้องพร้อม เพราะผมนี่อยู่กับเด็กเนี่ยอาจารย์ประมาณยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมก็อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ต้องช่วยฮะจำเป็นแต่จริงๆแล้วมันพอแก้ได้โดยการแบ่งโหลดหลายอาจารย์หลายท่านมาช่วยกันแชร์ได้คนว่างคนนี้ไม่ว่างสับรางกันก็ได้ตัวเยาวชนตัวเด็กเองก็ต้องมีความพร้อมด้วยฮะคือใจต้องถึงแล้วก็ค่อนข้างจะหนักยอมรับนะยอมรับว่าหนักมาก
ในวันนี้รายการ Think to Do ได้นำเสนอวิธีการถ่ายทอดความรู้เรื่องยากๆ อย่างเช่นเรื่องเทคโนโลยีหุ่นยนต์ ให้คุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไร หลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องยาก แต่หากเราใส่ใจและทุ่มเท พร้อมทั้งมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมุ่งตรงไปสู่เป้าหมายนั้น ก็สามารถคว้าความสำเร็จมาได้เหมือนทีม Skuba ครับ วันนี้คงหมดเวลาของรายการ Think to Do แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ